ละครชีวิตรักอาญาเถื่อน ตีนภพรู้มาว่าเฟื่องระดากลับบ้านไปแล้วพร้อมเจตคณิตก็เสียใจมากคิดไม่ตกว่าจะทำอย่างไรเขาจึงไปดื่มเหล้าคนเดียวเงียบๆ เอาเหล้ามาหน่อย อะไรก็ได้ เอามาเถอะ โห ร้านนี้ไม่เคยมาเลยนะคะเสี่ย จ้ะ ร้านเปิดใหม่ เสี่ยก็เพิ่งเคยมากับหนูนันเป็นคนแรก เสี่ยขา นันน่ะตามใจเสี่ยมาหลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็อีกมาผับเปิดใหม่นันก็ยอมมาด้วยเสี่ยต้องให้รางวัลนันนะคะ ได้สิจ๊ะหนูหนูนันอยากได้อะไรบอกเสี่ยมาเลยเสี่ยให้ได้ทุกอย่างนั่นแหละ จริงนะ จริงสิจ๊ะ ก็คอของนันนะคะ มันไม่ค่อยมีอะไรใส่เลยมันดูโล่งๆไม่สวยเลยอะค่ะเสี่ย อยากได้อะไรร้านไหนไปเลยจ้ะเดี๋ยวเสี่ยเซ็นเช็คให้ เสี่ยของนันน่ารักที่สุดเลยอุ๊ย เจอคนรู้จัก ขอตัวแป๊บนะคะเสี่ย ใครอะ เพื่อนนะคะเจอเพื่อนเก่าขอนันไปทักทายไม่เกิน5 นาที เพื่อนแน่นะอย่าให้เสี่ยรู้นะว่าแอบนอกใจเสี่ย โธ่ เพื่อนแน่นอนค่ะนันน่ะไม่กล้านอกใจเสี่ยหรอกเสี่ยทั้งหล่อทั้งดูดีขนาดเนี้ย พบขาพบ คุณจริงๆด้วยนันดีใจจังเลย ที่ได้เจอพบที่เนี่ย คุณมากับใคร แฟนคุณเหรอ หล่อดีนี่แต่ควรจะหาที่หนุ่มกว่านี้หน่อยนะ บ้า แฟนอะไรกันคะพบ แก่จนจะเข้าโลงขนาดนี้แล้วนันจะเอามาทำไม พ่อเพื่อนนะคะเขามาตามหาลูกสาว นันก็เลยพามาที่นี่เผื่อว่าจะเจอเพื่อน ไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรกับผมหรอกผมไม่สนใจข้อแก้ตัวอะไรของคุณทั้งนั้น เพราะผมไม่ได้รักคุณ คำก็ไม่รักสองคำก็ไม่รักเพราะว่านันเป็นลูกคุณพ่อเหรอคะ ถึงคุณไม่ใช่ลูกอธินเจนพาณิชย์ผมก็ไม่รักคุณหรอกคุณจีรนันท์ นันไม่เชื่อหรอกว่าคุณไม่คิดอะไรกับนัน เอาไว้ให้คุณหายโกรธเราค่อยมาคุยกันใหม่ ว่าแต่ปู่คุณ เบื่อนางเฟื่องระดาแล้วเหรอคะ ถึงได้ยอมปล่อยให้มันมาแต่งงานง่ายๆอะไรนะเฟื่องระดาจะแต่งงานงั้นเหรอ ใช่ค่ะ ผู้ชายหน้าโง่ก็คงมีแค่นายเจตคณิตคนเดียว รู้ทั้งรู้ว่านางเฟื่องระดา มันไปเป็นนางบำเรอของผู้ชายแก่ๆก็ยังจะแต่งงานกับมัน ตีนภพตกใจมากที่ได้รู้ว่าเฟื่องระดากำลังจะแต่งงานกับเจตคณิต เขารู้สึกทุรนทุรายจนแทบทนไม่ไหวไปดักรอเฟื่องระดาถึงหน้าบ้านแต่หญิงสาวก็ไม่กลับมา โถ่เว้ย ทางด้านเฟื่องระดาเองก็หนีมาพักใจที่บ้านไร่ของเจตคณิต ที่นี่เธอได้ทำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ ที่สนุกที่สุดก็เห็นจะเป็นการรีดนมวัวทำให้เธอคลายเครียดไปได้บ้าง ขอน้ำนมหน่อยนะแม่วัวไม่ห่วงนะ ฉันจะรีดเบาๆ <laughs> เดี๋ยวมีรางวัลเป็นอาหารให้ เป็นยังไงบ้างครับคุณเฟื่องชอบไร่ของผมหรือเปล่า ชอบมากเลยค่ะคุณเจตเฟื่องสบายใจขึ้นมากที่นี่อากาศดีนะคะสดชื่นมองตรงไหนก็มีแต่สีเขียวเต็มไปหมด ใช่ครับสงบ น่าอยู่ ถ้าเฟื่องชอบหลังแต่งงานเราย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ได้ชวนคุณพ่อของเฟื่องมาด้วย คุณเจตคะ เฟื่องอยากให้คุณเจตคิดดูให้ดีอีกครั้งนะคะ เฟื่องไม่ได้ดีพอสำหรับคุณเจต ผมคิดดีแล้วผมรักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงผมก็รักคุณ แต่เฟื่องไม่ใช่ผู้หญิงดีๆที่คู่ควรกับคุณนะคะ เฟื่องผ่านอะไรมาคุณก็รู้ถึงคุณจะบอกว่าไม่คิดอะไรแต่เฟื่องก็คิด เฟื่องอยากให้คุณตัดสินใจให้ดีอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่ถือเรื่องที่ผ่านมาหรอกเฟื่อง ผมดูที่ปัจจุบันมากกว่าคุณอย่าคิดมากเลย หญิงสาวมองเขาด้วยความรู้สึกซึ้งใจ แล้วอยู่ๆก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนขึ้นมา เฟื่องเกิดอะไรขึ้นเฟื่อง โอ๊ย ปวดหัวคลื่นไส้จังเลย เฟื่อง เฟื่องระดารู้สึกไม่สบายใจกลัวว่าตัวเองจะท้องกับตีนภพเธอกำลังจะแต่งงานถ้าเกิดท้องกับผู้ชายคนอื่นขึ้นมาจะเป็นอย่างไร ไปหาหมอดีไหมเฟื่องอาเจียนเยอะมาก ไม่เป็นไรค่ะพักสักแป๊บเฟื่องก็คงจะดีขึ้น ไม่ไหวก็บอกผมนะ แล้วก็ไม่ต้องมารีดนมวัวหรือว่าเลี้ยงไก่แล้วไปพักผ่อนเถอะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเจต ตีนภพเองยังคงตัดใจจากเฟื่องระดาไม่ได้ เขาให้คนตามสืบเธอจนรู้ว่าหญิงสาวมักไปโรงพยาบาลและไปแผนกสูตินรีเวช เธอไปแผนกสูติครับนาย ไปทำไมแกรู้ไหม ไม่รู้ครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่นี่ก็มาฝากครรภ์กันนะครับ อะไรนะ ไปฝากครรภ์งั้นเหรอ ตีนภพตกใจ ถ้าเฟื่องระดาท้องกับเขา เขาไม่มีวันยกเธอไปให้ใคร ชายหนุ่มไปดักรอเฟื่องระดาถึงหน้าโรงพยาบาล เฟื่องระดา คุณตีนภพ ถอยออกไป ฉันจะกลับบ้าน ไปกับฉัน เดี๋ยวนี้ ไม่ไป ฉันไม่ไปกับคุณ เธอท้องกับฉันใช่ไหม เฟื่องระดา ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ท้อง หรือถึงท้อง ฉันก็ไม่ได้ท้องกับคุณ แต่เรานอนด้วยกัน ฉันก็ไม่ได้นอนกับคุณคนเดียว เฟื่องระดา นี่หมายความว่าเธอกับไอ้เจตคณิต เคยมีอะไรกันงั้นเหรอ ใช่ จะแปลกอะไร ฉันกำลังจะแต่งงานกับเขา ตีนภพหัวเสียหนัก ไม่พูดอะไรกับเธอ หญิงสาวเองก็รู้สึกเสียใจ ได้แต่บอกตัวเองในใจว่า เธอเกลียดเขา เกลียดเขา และเกลียดเขา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับอาญาเถื่อนค่ะ ตอนหน้าตอนอวสานนะคะ อยากดูเรื่องอะไรต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะคะ คลิปนี้พี่ตั๊กและก็เฟื่องระดาลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ